กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ เกมใหม่นั่นเอง Sword นะ Chronicle Awaken นะ store นอกนะถ้าใครดาวน์โหลด APK ช้า แนะนำต่อ VPN อเมริกา ออสเตรเลียนะฮะจะเร็วนะครับผมเนาะประมาณนั้น ก็ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสดปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะฮะ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up นะฮะ มีทั้ง Line แอด Facebook นะเว็บไซต์มีหมดนะก็ต้องการเติมเกมอะไรก็ทักไปที่เพจได้เลยครับผม ส่วนตอนนี้ใครเติม costume ของ Tower of God เนาะ ก็ต้อง เติมเพชรเนาะประมาณนั้นแล้วก็ตามแพ็คนี้เลยนะครับผมยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะฮะแล้วก็ จัดชุด costume ได้นะฮะ แล้วก็อีกหลายๆเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดนะฮะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Dragon Net นะฮะไม่ว่าจะเป็น ช่วงนี้ก็จะเป็น TOF เนาะที่อัปเดตใหม่นะฮะแล้วก็อีกหลายๆเกมมากมายใน store ไทยนะเรารับเติมเนาะ แล้วก็เกม กระบี่ มังกรหยก2เนาะก็รับเติมด้วยนะฮะยังไงก็ทักไปที่เพจได้เลยครับจะมีแอดมินคอยบริการเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะฮะ ตอนนี้เซิร์ฟมีแค่เซิร์ฟ2นะเปิดเมื่อวาน บางคนก็เดี๋ยวถ้าเล่นจริงก็รอเซิร์ฟ3เซิร์ฟ4เซิร์ฟ5เนาะ เกมนี้เราเล่นกันตั้งแต่ ตอนเป็นภาษาจีนใช่ไหม ก็ แนะนำน้องลูกตุ้มนะผมเรียกกันอย่างนั้นนะ ใช้น้องลูกตุ้มยาวๆแล้วกันเพราะว่า มันมีแจกเศษไงมันเลยทำได้ง่าย ส่วนตัวอื่นก็ จำไม่ได้แล้ว <laughs> นานมากครับกว่าจะเข้า store global นะ เห็นว่ารอเปิด store ไทยด้วยนะแต่ไม่แน่ใจมีภาษาไทยหรือเปล่านะ ก็ถือว่าเป็นเกมงานดีอีกเกมนึงสำหรับ ซีรีส์สามก๊กนะฮะ ตอนนี้เล่นง่ายขึ้นแล้ว ขอเลือกผู้ชายแล้วกันเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวแม่ทัพเราเนาะ ตั้งชื่อไปเลยนะผม ขออนุญาตตั้งชื่อกัน ใครไม่เคยเล่นก็มาเล่นเวอร์ชันนี้จะได้สบายหน่อยเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ เวอร์ชันจีนก็เล่นได้นะฮะ แต่ว่าตอนนั้นที่เล่นปุ๊บมันก็ลำบากหน่อยเนาะ คนก็ <laughs> อึดอัด บางคนขี้เกียจแปล แต่ของผมก็ บางทีก็แปลบ้างไม่แปลบ้างถ้าสงสัยมากก็ต้องแปลเพราะว่าอยากรู้ว่าตัวละครมันทำอะไรได้บ้างนะ ครับมาถึงก็สู้กับนี่เลยครับผม มันชื่ออะไรวะ ลิโป้นะฮะ นี่ ตัวนี้ก็เก่งนะไอเตียวหุยอะเวอร์ชันเนี้ย นี่เราปีน้ำแข็งกวนอูนะโคตรเก่งไม่รู้มันจะแจกกวนอูเหมือนเซิร์ฟจีนหรือเปล่านะ เซิร์ฟจีนนี่แจกกวนอูนะผม นี่เราก็เป็นแม่ทัพใหญ่อยู่ด้านหลังเนาะ นี่น้ำเต้าวิเศษ ฮิว อันนี้น่าจะเป็นขงเบ้งนะฮะ เนี่ยเซิร์ฟจีนที่เล่นกันน่ะมันแจกกวนอูแม่งโคตรดีอะ เล่นได้เลยกวนอูกับน้องลูกตุ้มแบกไปเลย เกมมันมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับผมแต่ว่า นอนหลับไม่ไหวง่วง <laughs> ตื่นมาค่อยทำคลิปแล้วกัน เกมเกาหลีเปิดแล้วนะที่ว่าอะไรทีคิงดอมเนี่ย ฟันซอมบี้เปิดแล้วแต่ว่า เข้ายากมากเนี่ย <laughs> โหลดในวันอะไรวะแอปของเกาหลีอ่ะ โคตรยาก น้องโล่นี่ใช้ได้ก่อนเบื้องต้นนะ <coughs> ตัวผู้หญิงอะ เนี่ยใช้ได้อยู่เบื้องต้น ถ้าจำไม่ผิด ตอนนั้นผมก็ไม่ได้รีนะ เล่นเซิร์ฟนอกผมก็ไม่ใส่เลยยาวๆนะ มันเป็น store นอกนะ เปิดเฉพาะ ออสเตรเลียเนาะ แต่บางเพจบอกออสเตรเลียมาอเมริกาแต่ว่า ผมเข้าไปอเมริกาไม่เห็นได้นะ ผมนั่งโหลดตั้งนาน APK อ่ะ <coughs> บางคนก็โหลดเร็วนะบางคนก็โหลดช้า ผมทนไม่ไหวผมเลยต่อ store ผมต่อ store ออสเตรเลียครับ ง่ายดี แป๊บเดียวเท่านั้นเล่นได้เลย นั่งรอไฟล์ APK โคตรนานนะ ไม่รู้เป็นอะไร ก็เหมือนเดิมครับถ้า รอนานก็ต่อ VPN ออสเตรเลีย พอมันติดปุ๊บเนี่ยแล้วก็ปิด VPN เลยครับมันจะโหลดเร็วมาก เข้าเกมก็ไม่ต้องต่ออีกเลยครับ ง่ายๆ นี่น้องลูกตุ้มเนี่ยตัวแบก นี่มาถึงก็ auto ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวสร้างกิลด์ด้วยเนาะ เกมนี้ ก็ใครเห็นคลิปแล้วหรือโหลดแล้วก็เดี๋ยวมาเล่นด้วยกันนะครับผม เล่นรอเซิร์ฟ ใหม่เซิร์ฟนี้มันเปิดนานแล้ว เปิดเมื่อคืนไม่ใช่นาน <laughs> อากาศร้อนนะ มันต้องเจอน้ำแดงนะฮะสดชื่น นี่พอเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันเล่นง่ายแล้วตอนนี้ ไม่ต้องสงสัย จัดอย่างเดียว ลูกตุ้มมหาปลัย ใช้ยาวๆนะตัวนี้ห้าม <coughs> พลาดมันแจกเศษ โอ้แบกได้ไกลมากอะ แต่ตอนนั้นผมเล่นจำไม่ได้ด่านไหนแต่ว่าน้องลูกตุ้มเนี่ยมันจะแจกตามด่านแล้วก็แจกเศษมาเยอะ มันจะไปได้ไกลนะฮะแทงด้วยนะถ้าจำไม่ผิด ฉากแรกก็ไวโกหกนะฮะ เดี๋ยวโค้ดแจกมีหนึ่งโค้ดนะฮะไม่รู้ได้หรือเปล่านะ ไปที่เมืองกลางนะ อ้าวกดอะไรไม่ได้วะ <laughs> เอาเคฟอันนี้ก็ให้เปิดกระชาแบบ น่าจะกระชากาก น่าจะตัวแจก กวนอูป่าวะ เฮ้ยตัวเดิม <laughs> ตัวฮิวเบาด้วย <laughs> แต่ก็ต้องมีไว้ก่อนตัวเนี้ยช่วงแรกนะ เข้าไปจัดทับอย่างที่มันบอกเนาะ ลากเข้าไป ลากเราไปกินในน้ำนะมานะ อัพเข้าไป ตามที่เขาบอกนะฮะ แต่ตามจริงต้องอัพลูกตุ้มนะ อ๋อมันให้อัพทั้งหมดเลยนี่หว่า โอเค เห็นซองจดหมายไหมแดงๆนะเดี๋ยวเจอกันนะเล่นอันนี้ก่อน มา ไปเยี่ยงเนี่ยลูกตุ้มเรา จริงใครไปปั้นลูกตุ้มเนี่ยเดี๋ยวจะเสียใจภายหลังบอกแค่นี้แหละ ช่วยได้เยอะ คูณ2ยังไม่มานะฮะ รู้สึกว่า อ๋อด่าน3ตายครับ ง่ายๆ เมือง2เนี่ยคิดดูว่ามันรีนานไง ไม่ใช่รีนานหรอกมันสอนนาน เสียเวลา อันนี้ก็โปรโมทขอบเนาะประมาณนั้น นี่ก็เช่นกันนะฮะ ก็จะเพิ่มพลังขึ้นเยอะ ไอ้พวกนี้ก็ไปหาของได้ง่ายๆแล้ว ยังไม่เลิกสอนเลยครับผม มา หาที่ใส่โค้ดก่อนนะฮะ อ้าว <laughs> ไปไหนวะ ไม่ใช่วะตั้งค่าอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ ลองมุมขวานะฮะ setting นะผมแล้วก็ มีให้เลือกภาษาอังกฤษกับญี่ปุ่นเนาะ อ้าวร้อยนั้นไปไหนวะ อันนี้รีเซ็ตลบ ID ได้เลยเนาะ อ้าว ใส่โค้ดตรงไหนวะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเรารับของก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปหา นี่ครับ เฮ้ย ไม่แจกกวนอูอ่ะ แจกอันนี้อะไรไม่รู้นะฮะ แจกตัวนี้แทน แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นรูนเหมือนรูนหรือ artifact นะ อันนี้ โอ้โห ก็แจกดีอยู่นะ แต่ว่า เฮียกวนอูหาย ซวยเลยครับ เซิร์ฟนี้ไม่แจกกวนอู เดี๋ยวระบบต่างๆมาเปิดใน stream แล้วกันนะฮะ เวรกรรมเอ้ยที่เติมโค้ดอยู่ไหนวะ <laughs> อันนี้ล่ะ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่อ่ะ US Center Reclose Account Confirm Balance ก็ไม่ใช่เนาะ Setting อ่ะไม่เห็นมีที่ใส่โค้ด โอ้ Customer นี่ไง โธ่โห my god ใส่ตรงไหนแล้วเนี่ย นี่ไง เฮ้ย เดี๋ยวต้องไปถามคนใน stream บางคนเผื่อรู้นะ อย่าบอกนะใส่ในเพจ The Gift Code ทำไมเหรอวะ วันที่31ถึงจะใส่ได้เหรอ ยังไงของมันวะ เออ เดี๋ยวไปหาวิธีใส่โค้ดก่อน ก็ใส่ตรงนี้ได้เลยปะ เออ เดี๋ยวจะลองดูก่อนนะ ได้ป่าวะ sorry <laughs> เออ เฮ้ย ใส่ไม่ได้ด้วย เวรกรรม เนี่ย ใส่ตรง customer service นะ หรือไม่ก็ อ้าว เป็นไรวะเนี่ย อ้าว จอกูดับเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เป็นไรวะ ขออภัยด้วยนะ สายหลวมนะ ฮะ โอเคนะผมเดี๋ยว ยังไงเรื่องโค้ดค่อยว่ากันเนาะ เออ เดี๋ยวดูตัวใหม่ก่อน แจกตัวกากมานี่หว่า เอ้า ใช่จริงๆด้วยแจกตัวกากมา ก็ประมาณนี้แหละนะ gameplay เดี๋ยว เรามาเปิดระบบกัน ใน stream ยาวๆดีกว่า นี่มันจะยาวเกินไปเนาะยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม